สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโดยเมื่อวานก็ผ่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยการชุมนุมนั้นก็เต็มไปด้วยความคึกคักอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้นั้นผมจะเอาช็อตเด็ดครับท่านโดย เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชม แห่งช่องไขความลับอะไรของมันนั้นก็ไม่แน่ใจเรื่องลับมากหรือจะลับน้อยก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดนอาจารย์วราคนนี้ครับท่านตอกอย่าง เรียกว่าโอ้ยไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านเขาเรียกว่าเข้าขั้นเงิบกลาง อากาศเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมกะหวังจะเอาเขามาต้อนหรือเปล่านั้น ก็ ว่าเขาอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ใช่อย่าไปว่าเขาแบบนั้นหรือจะอะไรนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม โดยสถานการณ์นั้นประชาชนหลายนั้นต้องฟังกันเอาเองครับท่านแต่เดี๋ยวผมต้องสลับกับพอดนะครับท่านผู้ชม เปิดแล้วก็ต้องพอดไปชุกุชยามเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ถ้าเกิดโดนลิขสิทธิ์จากช่องนี้นั้นนะครับท่านช่องผมอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยก็เป็นได้โดย เดือดครับท่านดร.เสรีปะทะคารม อาจารย์วราปมม็อบราษฎรลั่นจอเนชั่นนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลยครับท่านชุคุชยามโดยมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดนะครับท่านโดยภาพนี้เอาขึ้นไม่ทันแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่หน้านี้ครับท่านอยู่ที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เปิดฟัง
เขาบอกว่าแผ่วลง
ไอ้สมชเนี่ยมันเป็นสุนัขรับใช้รัฐมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อุ้ยไปใช้คำเรียกเขาอย่างนั้น
มันเป็นสุนัขรับใช้รัฐสมชเนี่ยมันกินภาษีประชาชนแต่มันทำตัวปัญญาอ่อนไร้สาระตั้งแต่พฤษภา35แล้วมันทุเรศรับใช้เผด็จการ
อาจารย์วราขานี่คือความต่างกันนะคะที่ชัดเจน
ก็นั่นไงก็ผมว่าได้ไงเพราะผมเป็นคนเสียภาษี
ไม่ใช่ เวลาที่พี่คุยกับอาจารย์วราพี่เคยมองว่าอาจารย์วราเป็นหมาเลยนะคะ
อ๋อผมว่าผมก็ไม่ได้มองอาจารย์เป็นหมาแต่ผมมองสมชเป็นหมาไง
พี่ไม่มองใครทั้งสิ้น
อ๋อแล้วแต่อาจารย์
ทั้งฝั่งนู้นเนี่ยพี่ไม่เคยมองเลยเขามองเขาเป็นคน
ผมมองว่าข้าราชการที่กินภาษีประชาชนแต่รับใช้รัฐบาลโดยไม่ฟังเสียงประชาชนแล้วก็ใส่ร้ายประชาชนเนี่ยคือหมา
อาจารย์วราไม่มอง
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าดอกแรกนั้นก็กระแทกเข้ากลางกระบาลเลยนะครับท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าเฮ้ยไอ้นัทมันจะพอทำไมวะอยากฟังต่อยาวๆนะครับท่านถ้าเกิดไม่พอนั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม โดยอาจารย์เวลาก็ได้สวนเดือดอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวว่าส่งผลให้เสรีไปไม่ถูกเลยนะครับท่าน แล้วก็มาฟังต่อนะครับท่านผู้ชม
ว่าคนเขามองว่านี่คือความรุนแรงทางวาจา
ไม่ผมว่าเป็นเรื่องปกติทำกับ เถียงกันมากกว่านี้อีกใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ใช้กำลังไปตีเขาเหมือนคนเสื้อเหลืองที่นครใช้กำลังไป
แต่คนนครก็บอกเขาอยากขอคุยนะเขาไม่ได้คิดจะใช้กำลังนะ
จัดการ คุยใช้วิธีคุยอย่างนั้นเหรอแล้วเรื่องอะไรเขาต้องไปคุย
เขาเรียกให้ลงมาไม่ลงมาไม่ใช่เหรอ
ไอ้ม็อบเนี่ยมันเกิดจากการเกณฑ์คนกระบี่กับคนนครประเภทหางแถวไม่กี่คน
งั้นพี่ฝากอาจารย์วราไว้
แล้วมันทำเมืองนครเสียชื่อผมคนนครขอประนามแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความเลวของคนนครแต่เป็นความเลวของคนกระบี่บางคนกับสจนครบางคนที่เกณฑ์คนมาทำลายนครศรีธรรมราช
พูดเองรับผิดชอบเองทีนี้
ผมขอประนาม
พี่ฝากอาจารย์วราไว้เนื่อง
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมออกมาอีกดอกแล้วนั้นโดยผมก็ไม่ได้ การันตีนะครับท่านผู้ชมให้ประชาชนทั้งหลายนั้นใช้วิจารณญาณหรือว่าจะปั่นจักรยานในการรับชมก็แล้วแต่ครับท่านแต่ที่โพสต์ไว้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับท่านฟังต่อ เสรีพูดดิ เฮ้ยพูดอ๋อลืมกดนะครับท่าน
อาจารย์วราพูดตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์วราอย่าทิ้งแค่นี้นะคะอาจารย์วราต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์สิ่งที่อาจารย์วรา กล่าวหาอยู่ตรงนี้ซึ่งฝ่ายนู้นเขาจะเรียกอาจารย์วราปรักปรำนะแต่พี่ก็ไม่ได้พูดสรุปนะแต่พี่ให้โอกาสอาจารย์วราไปหาหลักฐานมาดีกว่า
โอ้โห เขารู้กันหมดแหละ
คำว่ารู้กันหมดเนี่ยมันไม่ได้
ในจังหวัดนครในวงในในสายการเมืองเขารู้กันหมด
รู้กันหมดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดอะไรแล้วมันต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์
นะครับ ก็มาคุยกับผมได้เลย นะครับตัวหลักๆเนี่ยผมรู้มี3สายที่เกณฑ์มาน่ะ
ไม่คือในเมื่อสิ่งนี้พูดกับประชาชนเพราะฉะนั้นหลักฐานก็ต้องพูดกับประชาชน
เอาก็ให้ประชาชนคนไหนอยากพูดติดต่อผมมา
เป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอีกเรื่องหนึ่งเฮ้ย stop ก่อน stop
กลุ่มพวกนัก
นะครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่อาจารย์วราได้ว่าไปครับท่านโดยผมก็ไม่ confirm มาแค่เอามาเป็นสื่อกลางให้ประชาชนทั้งหลายนั้นได้รับฟังนะครับท่านผู้ชมหลังจากช็อตนี้นั้นที่เริ่มจะถามนี้นั้นดร.เสรีครับท่านก็ได้ถามว่า ฟังเอาเองนะครับท่านผู้ชมลืมไปกูจะพูดทำไมวันนี้มี sound bite ด้วย
สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกร้อง ก็คือการที่ไม่อยากจะใส่เครื่องแบบ
อันนี้เด็ด
ไปเรียนหนังสือ แต่ทำไมเวลามาชุมนุมเขาต้องใส่เครื่องแบบมาชุมนุมคะ
มันก็เรื่องของเขาอ่ะ
ก็รู้แล้วเป็นเรื่องของเขาแต่จะถามเหตุผล
เขาต้องการแสดงเชิงสัญลักษณ์อ่ะใช่ไหมฮะ
ฮะ คือตอนนี้หลายคนมองว่า
เรื่องของเขา
ชุดนักเรียนเหมือนเป็นจุดขายนะอาจารย์วราบอกว่ามันคือเป็นสัญลักษณ์ในแง่ไหนคะ
ก็ถ้าอาจารย์คิดว่าเป็นจุดขายผมก็ว่าน่าสนใจนะเพราะว่าไปแล้วคนก็สนใจมาก
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ ก็คือผมก็มองว่าเขาก็ต้องการแสดงอะไรที่ มันโดดเด่นแล้วก็จุดขายเหมือนที่อาจารย์ว่าแหละนะครับอาจารย์มองขาดว่าอาจารย์เป็น marketing อยู่แล้ว
ไม่แต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ การที่มีคน
โดนไปอีกดอกนะครับท่านผู้ชมอาจารย์มองขาดเพราะอาจารย์นั้นเป็น marketing เก่ง marketing นะครับท่านผู้ชมเก่งเรื่องการตลาดเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยสวนได้อย่างโอ้โหนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้นคงต้องหาปี๊บจากฟาร์ม EA เอาขี้ไก่มายัดใส่แล้วก็มุดรูหัวเข้าไปนะครับท่านผู้ชมวงเล็บอีกทีรูหัวอยู่ในปี๊บนั้นอย่างชั่วนาตาปีใช่ไหมเสรีบอกออกเลยใช่ไหมอ๋อบอกไม่ได้ครับเพราะยังไม่ได้กดเพย์นะครับเอาไว้ฟังต่อ
มาชมว่าเด็กนักเรียนเหล่านี้นะ มีอารยะ
อ่า
มีวุฒิภาวะ
อ่า
มีความกล้าหาญ
อ่า
อาจารย์วรามองอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้โหแน่นอน 100% เลย
อ่าฮะ
อาจารย์ลองดูสื่อต่างประเทศดิ
อืม
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองดูสื่อต่างประเทศอาจารย์อย่าดูเฉพาะในประเทศที่ต่อสู้กันสองฝั่ง
สากลอีกแล้วเหรอ
ดูสากลสิดูวันโลกนะวันนี้เปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนผ่านแต่เมืองไทยเนี่ยมันสตาร์ทตัวเองอยู่กับที่
อืม อืม
มันตลกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะอารยะพี่ขอถามคำว่าอารยะนะ หนึ่ง การถือป้ายซึ่ง เป็นการถือป้ายหยาบคายอันนั้นอารยะไหม
ป้ายที่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งขัดใจป้ายที่ว่านั้นไม่ทราบว่าป้ายที่ This is a here too หรือเปล่าหรือเป็นการแบกลงศพนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีศึกษาพิการหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจฟังต่อครับท่านที่โพสต์นี้ไม่ใช่ว่าจะกวนประชาชนทั้งหลายนะครับท่านเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์แล้วผมจะซวยเข้าไปใหญ่
ธรรมดาของการปะทะสังสรรค์ทางความคิดอาจารย์เสื้อเหลืองหยาบคายไหมมันก็หยาบคายทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้น
ต้องหยาบคายด้วยเหรอ โอ้
ณวันนี้มันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองไม่ใช่เวทีประกวดมารยาทไทย
ย
โอ้โห
โอ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วมันก็เป็นความขัดแย้งที่รุนแรงทำไมเราไม่ใช้วาจาที่เราเรียกว่าสุนทรียสนทนาคุยกันล่ะคะ
โดน
เอางั้นก็ไปจัดเวทีประกวดมารยาทไทยเลยให้นายกตู่มาแข่ง
มันไม่จำเป็นนะ
ปากก็มันไม่จำเป็นไงอาจารย์
ไม่หมายความมันไม่จำเป็นที่จะต้องถึงการประกวดและเราจะต้องสุภาพและในขณะเดียวกันพี่ก็เห็นมันไม่มีความจำเป็นแล้วว่ามีความขัดแย้งแล้วต้องหยาบคาย
คือมันก็เป็นเรื่องต่อที่สังคมมันประดิษฐ์ขึ้นน่ะฝ่ายหนึ่งใช้ความรุนแรงใช้ความอยุติธรรมใช้อำนาจที่ป่าเถื่อนแล้วมาเรียกร้องให้ฝ่ายที่มีอำนาจ ต่อรองด้อยกว่าเนี่ย คุณต้องพับเพียบอย่างนั้นเหรอเข้าไป
คำถามสุดท้าย
โอ้โห อีกดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้ออ่างสระอีไม่ไอ้กอไก่นะเว้ยเฮ้ยอีกดอกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ตัดกอไก่ออกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านแม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชมกะว่าจะต้อนเขามาหรือเปล่านั้นสำหรับดร.เสรีนั้นก็ไม่แน่ใจ นะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือเงิบครับท่านมาฟังกันต่อนะครับท่านผู้ชมอีกช่วงคุชยามจะจบแล้ว
ตกลงยังยืนยันว่าที่กำลังจะทำอยู่นี้เป็นการปฏิรูปที่จำเป็น
แน่นอนที่สุดเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากเผด็จการนายกคนนี้มาจากรัฐธรรมนูญเผด็จการที่มี250
แล้ว
สว
เสื้อเหลืองเป็นการจัดตั้ง
เสื้อเหลืองเป็นการจัดตั้งนี่อาจารย์อย่าพูดมากเดี๋ยวผมต่อยเลยนะใส่เสื้อเหลืองมานะ
อ๋อเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองนี่มันต่อยใครก็ได้นะในประเทศเนี้ย
อ๋อเหรอคะ คิดกันเอาเองกันแล้วกันนะคะพอเราวิดีโอให้ดู
สุดเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากเผด็จการนายกคนนี้มาจากรัฐธรรมนูญเผด็จการที่
อุ้ย โดนอีกรอบ
แล้ว
มี250 สว
เสื้อเหลืองเป็นการจัดตั้ง
เสื้อเหลืองเป็นการจัดตั้งนี่อาจารย์อย่าพูดมากเดี๋ยวผมต่อยเลยนะใส่เสื้อเหลืองมานะ
อ๋อเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองนี่มันต่อยใครก็ได้นะในประเทศเนี้ย
อ๋อเหรอคะ คิดกันเอาเองกันแล้วกันนะคะพอ
ไปไม่ถูกครับท่านเลยตัดออกไปที่อื่นเลยนะครับท่านผู้ชมไปตัดภาพเป็นอย่างอื่นเลยนั้นโดยกะว่าจะเรียกเขามาต้อนหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคึกคักครับท่านหลังจากมีการจัดตั้งรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมโดยผมสิทธิใจหย่อนครับท่านโดยมีพี่ออปโป้หรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นบอกให้ผมใช้เสียงสุทธิใจหย่อนบ้างนั้นก็ใช้วันละเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านแค่นี้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยป่าช้างหลายนั้นอาจจะสงสัยครับท่านว่าอาจารย์วรานี้เป็นใครนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ศรีวราอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยจากมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวดมาวันนี้นี่เลยนะครับท่าน15พฤศจิกายนซึ่งผมมั่นใจว่าวันนี้แน่นอนไม่ต้องเลื่อนดูเลยเดือดดร.เสรีปะทะคารมอาจารย์วราปมม็อบราษฎรลั่นจอเนชัวเอ้ยมันจะเป็นอุ้ยเนชั่นนะครับท่านโดยจากรายการเรื่องลับมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะรับอีกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับท่านดร.เสรี วงษ์มณฑาเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญอาจารย์วรานะครับท่านเอ้ยไม่ใช่นามสกุลนะครับท่านได้เชิญ นายวราจันทรมณีเลขาธิการเครือข่ายประชาชนพิทักษ์สิทธิเสรีภาพและความเป็นธรรมมาร่วมกันสนทนาเรื่องของการชุมนุมเยาวชนรวมถึงม็อบเสื้อเหลืองต่างๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งในช่วง การสนทนานั้นมีหลายประเด็นที่น่าสนใจ ดังที่ท่านได้ฟังแถลงเรียนไขไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่แบบโอ้ย โดยดร.เสรีอาจจะต้องใช้ทำใจแอสไพรินหรือว่าอาจจะ ต้อง อะไรซาแนกหรือเปล่านั้นในการลดอาการวิตกกังวลหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยเป็นการจัดตั้งอะไรหรือเปล่านั้นผมก็ไม่ได้พูดเองนะเว้ยเฮ้ยโดยจากนั้นดร.เสรีครับท่านผู้ทับฟอร์มไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยผมหาซาวไบ ภาพของตอนขึ้นเวทีกปปส.ทันแล้วนะครับท่านแต่มันมีแต่คำหยาบคายผมฟังแล้วรับไม่ได้ถ้าน้องทรายคุณแม่ขอร้องยังอยู่จะต้องบอกว่าทรายรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ทรายเจริญบุระนะครับท่านพี่ทรายเจริญบุระนั้นเป็นนางฟ้าของผมไม่ใช่อุ้ยแต่แล้วนางฟ้าประชาธิปไตย นะครับท่านโดยดร.เสรีก็ได้ถามว่า พยายามเรียกร้องไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้วใส่นักเรียนไป ม็อบกันทำไมนายวราตอบว่า ก็มันเป็นสิทธิ์ของเด็กแล้วมึงจะเสือกทำไม ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดนะครับท่านโดยเป็นสิ่งของเด็กเหล่านั้นที่จะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เขาต้องการแสดงอะไรมันก็โดดเด่นหรืออาจจะทำให้เป็นจุดขายในแบบที่ดร.เสรีมองก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ผม ได้เปิดเสียง ให้ประชาชนทั้งหลายนั้นได้รับฟังไปเมื่อกี้ครับท่านโดยเมื่อวานนั้นสถานการณ์การชุมนุมนั้นก็ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับท่านผู้ชมโดยธนาธรอาจารย์ศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์ Nut View ช่องชื่อดังต่างๆนั้นไปร่วมกันเยอะมากเฮ้ยช่อง Nut View ดังหรือยังไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือเดินไปไหนไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมประชาชนมาขอถ่ายรูปกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวรวมไปถึงชนชั้นนักเรียนนักศึกษาแล้วนะครับท่านตอนนี้ช่อง Nut View นั้นรู้สึกว่าจะเดินทางมาใกล้ๆจะถึง 200,000 ซับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณประชาชนทั้งหลายที่หลั่งไหลกันเข้ามาทักทายผมเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดย เรียกได้ว่าตบกลางแยกกระแทกมากลางกระบาลเลยนะครับท่านสำหรับดร.เสรีนั้นถ้าเกิดเป็นมวยนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าน็อกครับท่านโดยน็อกอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมโดย ข่าวนี้นั้นอาจจะสะเทือนต่อมลอดช่องเล็กน้อยถึงปานกลางก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านโดย เราสนช ไม่ใช่สมชสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ออกบอกออกไปนะครับท่านผู้ชมรายงานรัฐบาลว่าม็อบนั้นมีน้อยอ่ะอุ้ยมีประมาณ 2-3 หมื่นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันใช้ฝาดตีนนั้นปิดเท้าไม่ใช่ฝาดตีนนั้นปิดตานับหรือเปล่านั้นก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นให้อาจารย์วราว่าไปใช่ไหม ไม่ใช่อุ้ยไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม ก็เงิบครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมวาทกรรม ปฏิรูปเท่ากับล้มล้างนั้น ก็มีมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวโดยคุณเมธีก็ได้ออกมาสวนบินบรรลือฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมถ้าปฏิรูปเท่ากับล้มล้างนั้นบินก็เท่ากับถังขยะครับท่านและสถานการณ์เมื่อวานนะครับท่านผู้ชม ก็ได้มีการนำผ้าครับท่านหลังจากที่ให้ เราที่ไปชุมนุมกันนะครับท่านผู้ชมเขียน ใส่ป้ายผ้านั้นแล้วก็ได้เอาขึ้นไปคุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับท่านโดยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้สร้างมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นแค่สร้างไว้เพื่อสร้างภาพหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเพราะประเทศไทยนั้น ยังไม่เคยมีประชาธิปไตยแบบยาวนานนะครับท่านผู้ชมที่มีอยู่ได้สมัยเดียวเต็มสมัยนั้นก็คือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมยศในสมัยนั้นนั้นก็อาจจะทำให้สลิมนั้นเจ็บปวดเหลือเกินนะอุ้ยนะครับท่านโดยตอนนี้ก็ ไม่รู้จะไปอย่างไรต่อเลยนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจากที่ได้ฟังอาจารย์วราประมาณ8ครั้งนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะเอามาอัดแถลงเรียนไขนั้นก็นับว่ากระแทกได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนอะไรวะเนี่ยสุดพีคล้นอินดี้ห่มเหลืองครึ่งท่อนโอ้ยว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเลื่อนผ่านไปก่อนครับท่านส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมผมนั้นหาไม่เจอครับท่านโดยอยากจะไปถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชม เจอใครกูถ่ายหมดตอนนี้ยิ่งสาวๆสวยๆนั้นต้องยิ่งถ่ายใช่ไหมวะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่มีในข่าวนะครับท่านความคิดผมนั้นมันออกไปทางคำพูดได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจโดยสื่อลอดช่องส่งเข้าประกวดไทยโพสต์ก็ต้องฟังครึ่งหูนะครับท่าน ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีสวะ250 ตัวมายกมือให้เหมือนกับใครบางคนนั้นนะครับท่านแต่ในข่าวนั้นเขาแค่บอกว่านายธนาธรส่วนที่เหลือผมเติมให้พาลูกเมียเดินเที่ยวม็อบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยลูดซิปปากงดจ้อสื่อนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองนะครับท่านโดยตอนนี้นะมีพวกสกเบือกเลือกไหลอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นเชื่อครับท่านว่าธนาธร ปิยบุตรแสงกนกกุลและก็ช่อพนิกาอยู่เบื้องหลังม็อบนั้นก็ขอฝากแถลงเรียนไขบอกไว้ตรงนี้นะครับท่านว่าประชาชนที่ไปนั้นมีแต่เหล่าบรรดาไฮโซไฮซอซะส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมและบรรดาที่ไม่ไฮโซนั้นก็มีครับท่านโดยบรรดาที่ไม่ไฮโซนั้นก็อาจจะเป็นผมด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นั้นมุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเต็มรูปแบบกันแล้วหลังจากที่ประยุทธ์เข้ามานะครับท่านก็สร้างความเรือหายอย่างชั่วนาตาปีส่วนประชาชนทั้งหลายนั้นอาจจะสงสัยไอ้บ้านี่มันทำไมมันชอบใส่เสื้อซ้ำนะครับท่านที่จริงไม่ซ้ำครับท่านเสื้อมันยังมีอีกหลายตัวนะครับท่านผู้ชมให้มันจบที่รุ่นเราอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทยชู3นิ้วอะไรนั้นและที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลย 1 2 3 4 5 นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็น ไอ้นั้นเกินไปนะครับท่านมันจะไอ้นั้นหรือเปล่าสะเทือนป่องลอดช่องเกินไปนั้นผมก็เลยเอาเสื้อโนสลิมมาใส่ก่อนครับท่านโดยพอใส่เสร็จนั้นผมก็ถอดออกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แขวนไว้ข้างหลังเหมือนกับเสื้อดิโมคราซีตัวนี้นะครับท่านก็ต้องขอแถลงไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้พวกบ้าบางตัวมันจะบอกว่าผมใส่เสื้อซ้ำไม่มีเสื้อเหรอ ก็ไม่มีนะครับท่านมีเสื้อน้อยพอสมควรนั้นฉะนั้นถูกใจก็โอนมาได้นะครับท่านผู้ชมโดยเครื่องด่าหน้านิ่งเริ่มทำงานแล้วครับท่านก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงไขอีกรอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขณะนี้ได้รับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็สุดแท้แต่จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีครับท่านโอ้ยเสรีโดนต้อนครับท่าน